หัวข้อน่าสนใจมากนะครับบ้านแตกสาแหรกขาดเนี่ยอาจจะดูตกใจนิดนึงเป็นเพราะหลังคาบ้านหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาสาระวันนี้อาจารย์ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับก็หลายๆท่านถามว่าเอออาจารย์แล้วหลังคาบ้านมันจะมีผลหรือเปล่าทำไมถึง คนในครอบครัวถึงไม่คุยกันนะแต่แยกกันเป็นเพราะอะไรตัวเดียวครับเรื่องหลังคาเกี่ยวกับสติปัญญานั่นเองสติปัญญาคืออะไรสติปัญญาคือจะทำยังไงดีให้เอาสมบัติของคนในบ้านนะครับก็หลายๆท่านมีครอบครัวใหญ่นะครับเขาบอกเหมือนกับว่าที่คนจีนเขาเรียกว่ากงสีนั่นเองนะครับก็คือเป็นครอบครัวเหมือนกับครอบครัวใหญ่นะครับมีหลายๆสะใภ้หลายๆลูกเขยมารวมกันนะครับก็ปัญหาตัวเดียวเลยคือปัญหาตัวทรัพย์ตัวเงินนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเขามีนะเขามีแต่เขารู้ทุกอย่างแต่เขาไม่ทำ เราลองสังเกตดูนะครับว่าหลังคาที่เราอาศัยอยู่เนี่ยหลังคาบ้านเป็นแบบใดเป็นแบบไหนนะครับส่วนใหญ่หลังคาบ้านเป็นหลังคาชั้นชิ้นเดียวจะ1ชั้น2ชั้น3ชั้นอะไรก็แล้วแต่ส่วนเรื่องคอนโดนั่นก็คือหลังคาอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่เหมือนกันวันนี้เรามาพูดถึงหลังคาบ้านนะครับหลังคาบ้านลองสังเกตดูนะครับคนสมัยก่อนดั้งเดิมเนี่ยเขาอยู่เป็นแบบไหนนะครับง่ายนิดเดียวเลยมีหมู่บ้านหนึ่งนะครับ หลังคาสีเขียวเลยจะเป็นลักษณะ หลังคาชิ้นเดียวสร้างทีเดียว20หลังคานะครับเป็นเหมือนกันเลยก็คือเป็นทั้งทรงไทยและทรงปัญญาในทรงเดียวกันเลยอันนี้คือเขาเรียกว่าหลังคาโบราณหลังคาดั้งเดิมหลังคาไม่มีปัญหาแต่ทุกวันนี้หลังคามีปัญหาเยอะแยะมากมายเลยนะครับสาระสำคัญคือตัวทรัพย์คือตัวเงินนะครับก็เกิดจากหลังคานั่นเองนะครับคนก็ยังบางครั้งบอกเอ๊ะอาจารย์แล้วที่บ้านมันเป็นทรงหลังคาจั่วเนี่ยมันมีผลหรือเปล่าหลังคาจั่วข้อดีคือเสริมให้เรามีสติปัญญาที่ดีแต่สติปัญญาของเราก็เกิดจากการเรียนรู้นั่นเองเรียนรู้เยอะเรียนรู้เนี่ยถ้าเราใช้ที่ถูกหลักที่ถูกต้องมันก็เกิดสิ่งที่ดีๆแต่ถ้าเราใช้ผิดประเภทถามว่าคืออะไรก็คือพยายามทำยังไงก็ได้เปรียวสมบัติของพ่อแม่มาละลายเลยทำยังไงก็ได้ มีลูกสมมติว่าสัก10คนนะครับ10คนเนี่ยถามว่าจะดีทุกคน ก็มีอยู่ ไม่ดีทุกคนก็ใช่อยู่ถูกไหมเช่นเดียวกันมือนะครับก็ยังไม่มีความเท่ากันเลยเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงเรียนให้ทราบว่าการปรับเปลี่ยนในตัวบ้านเนี่ยมันไม่ได้ยากอยู่ที่คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นเองนะครับ